สวัสดีครับปองคุณจอมแก่นวันนี้ปองคุณจอมแก่นจะมาไปไหนครับ วันนี้จะมากิน PIZZA นะครับวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยจะพากันมาเที่ยวที่เซ็นทรัลเชียงรายครับผมรอติดตามครับผมได้ PIZZA มานะครับก็เปิดให้เพื่อนๆดูเลยครับ เป็น PIZZA ถาดเล็กนะครับไหนโอ้โห นี่ไงครับเพื่อนๆ ปองคุณได้กิน PIZZA ถาดเล็กนะครับอร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ไหน
ไหนร้อนไหมลองจับดูครับ
ร้อน
ร้อนอยู่ไหมครับมันร้อนเลยนะเดี๋ยว ดู หูร้อนจีเลยครับนี่แล้วเขาก็มี อะไรให้เนาะ
น้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้ม นี่ครับน้ำจิ้มเยอะแยะเลย มีเป็นถุงเลยนะครับ
ขาด
ชอบกินน้ำจิ้มไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อแกะให้เอาซอสมะเขือเทศนะครับ ไหนจับได้หรือยังลองจับดู จับมาชิมได้หรือยังลองจับดู
ร้อน
ร้อนอ๋อร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ร้อนอยู่ อยู่ครบ
ถึงเวลาชิมแล้วครับ ก็คนที่ชอบกินซอสมะเขือเทศก็ใส่ลงไปเลย ใส่ข้างกลางใส่ด้านข้างสิครับ ใส่ด้านข้างๆใส่กลางมันจะกินถึงที่ไหนล่ะ
ค่ะ
ไหนเดี๋ยวคุณพ่อใส่ให้ดูนะครับนี่ วิธีใส่ก็ใส่อย่างนี้ครับบีบตรงนี้นะ เดี๋ยวดิ้นตื้ดนี่ไงยาวๆตรงนี้ไงนี่ไง เวลากิน
ไม่โดนนะ
อ้าวกัดชิมให้เพื่อนดูเลย ไหนเป็นยังไงบ้างรสชาติ
อะไร
อร่อยไหมครับ
แล้วครับ
ไหนมีกุ้งด้วยไหมไหนให้ดูชัดๆหน่อยสิ โอ้มีกุ้งด้วยนี่ครับ นี่เป็น PIZZA หน้าทะเลซีฟู้ด กัดอีกทีสิครับ
คือยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลย
วันถูก
ฟันอะไรนะ
วันถูก
ฟันผุ ใครกินน้ำอัดลมเยอะก็จะเป็นเด็กฟันผุนะครับ อุ้ยอุ้ย
ลืม
อุ้ยทำไมมันเหนียวจังเลย
ไป กุ้งตกมา
อ้าวผ้าเช็ดมือ
มาเจ็บแบบ
เช็ดปากก็ได้เช็ดเลย เดี๋ยวเสื้อจะเปื้อน
เกม โอ้
จัดการกุ้งไปเลย
นี่จะไหล
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ ในเซเว่นยังเผ็ดเลย
ทำไมนะ
ในเซเว่นเผ็ดขนาดเลย
อ๋อที่มาขายในเซเว่นเผ็ดเหรอครับ อันนี้เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอ่ะ กินกุ้งไปเลยครับไหนเคี้ยวให้ดูหน่อย
นี่อะไรเนี่ย
ไหน นี่เป็นปูอัดนะครับ กับชีสนะครับ มีสับปะรดด้วยนะ สับปะรดภาษาอังกฤษเรียกว่า
ไม่รู้
Pineapple ไม่รู้ได้ไงเพิ่งไปเรียนมา อ่ะกินต่อดีครับ
ยิงมาสับปะรดเลย
กินเหมือนอะไรนะครับ
สับปะรดเลย
กินเหมือนสับปะรดก็เขาทำจากสับปะรดมา
นี่อะไรเนี่ย
ปูอัดครับ ไหนไหนให้ดูให้กล้องดูใกล้ๆหน่อย อ๋อเป็นปูอัดนะครับ
ปูอัดทำไมเป็นตัวใหญ่
กัดเลย กัดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห
เหลือนิดเดียวหนึ่ง
กินหมดไหมครับนี่กินคนเดียวหมดไหมครับเดี๋ยวอีก3ชิ้นนะครับ
1 2 3 4ก็หมดแล้วไง
จะกินหมดไหมเนาะ
กินหมด
กินไม่หมดเอาไปฝากแก้มยิ้มนะครับ
มาฝาก
กินหมดก็เอาไปฝากแก้มยิ้ม1อันเพราะว่ากินไม่หมดหรอกมันเยอะ
ถุงใหญ่ๆเลย
อ่ะเช็ดมือหน่อยสิ ปองคุณนี่ต้องมีผ้าผืนใหญ่ๆนะครับ โอ้โห
โดนไม่ออกเลย
มากิน PIZZA วันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามปองคุณ จอมแก่นนะครับ
อย่าลืมกดติดตามปองคุณ จอมแก่นด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอตัวกินต่อก่อนนะครับ
จริงตัวกินต่อก่อนนะครับ